สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้มาดูวิธีการตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลยทรงอะไรครับช่างชวี
ทรงทวิกกี้ค่ะ
อ๋อทรงทวิกกี้ยอดนิยมเลยอันนี้ใครครับเนี่ย
เปิดหูค่ะอาจารย์
ช่างชวีหรือว่าอาจารย์ชวี
ช่างทวีค่ะ
เป็นช่างก็พอนะ
ค่ะ
ปีนี้จะลดความอ้วนไหม
ไม่ลดค่ะ
ไม่ลด
ต้องบอกว่าถามผมเป็น
ลงทุนเยอะแล้ว มาดูวิธีการตัดผมครับ แบบ advance
คืออย่างนี้ครับในเรื่องเราเนี่ยผมมองว่าคือเนี่ยมันมีการอัปเดตข้อมูลจากปี59เนี่ยถ้าดูไทยก็ขึ้นในการอเมริกาใช่ครับ มาครับที่ผมขอยิงตัวเราเจรจานั่งกันนั่งอยู่จุดนี้ครับชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการที่เราเอาตัวเลขมาเสนอกับหน่วยงานต่างๆว่าเนี่ยคือผู้สนองนโยบายนะแต่เราลืมไปเรื่องหนึ่งครับเขาคือผู้เดือดร้อนจากนโยบายการอยู่ในขณะนี้เช่นกันเพราะอะไรครับในปัจจุบันเนี่ยมันมีการเช่าที่ถ้าในตามกระบวนการขั้นตอนเราจะต้องเช่าที่เป็นแปลงนะ เพื่อที่จะดำเนินการก่อสร้างแต่เราก็เห็นอุปสรรคว่ามีพี่น้องประชาชนที่ยังไม่เข้าใจโครงการหรือไม่เข้าใจโครงการเนี่ยยังไม่ได้รื้อย้าย
ถามลูกค้าว่าไงครับเมื่อกี้
ยังไม่เกิดการพัฒนาแต่ในสิ่งที่ยังอยู่ครับ
ลูกค้าอยากรู้ตอบหน่อยตอบหน่อย
ถามว่าลูกค้าจะเอามีอะไรหรือว่ามนมนลูกค้าบอกเอามนมน
อัตราค่าเช่าที่สูง เขาจะต้องแบกรับ
โอ
ค่ะ
การอยู่
เคโอเค
ท้ายทอยค่ะ
อย่างเช่นบางชุมชนเช่า5
ดีดี
ไร่แต่สร้างบ้านได้แค่27 28 หลังแต่เขาต้องแบกภาระจ่ายเป็นคือพื้นที่5 ไร่ซึ่งในมาตรการนี้ครับระหว่างทางที่ไม่เข้าร่วมที่ไม่เข้าใจเนี่ย ถ้ามีแนวทางที่จะช่วยเหลือหรือ support ให้กับกลุ่มภาคหรือผู้สนองนโยบายหลักอย่างเงี้ยอย่างไรบ้างครับ
เราโอเคนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้อง พูดอย่างนี้นะ ที่ว่าเราวัสดุเนี่ยโดยหลักแล้ว12จุด
สวัสดีครับท่านประธานสวัสดีครับ
ของโครงการ
เย่
เรา
ตัดผมนี่ตัดผมให้ท่านประธานนะ
มี คนเราจะใช้ประโยชน์
สวัสดีท่านประธานก่อน
นะครับ
เย่
และปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก400
สวัสดี
กว่าไร่
สวัสดีท่านประธาน
ประโยชน์นะครับก็คือกรณีที่ว่าเผื่อว่า
เอาคุยดิคนเหนือด้วยกันเนี่ย
จะได้ประโยชน์
นี่เชียงใหม่
ว่าใช้ประโยชน์เพื่อ
เชียงใหม่นี่ลำพูนมั้งใช่ไหมท่าน
เราก็ โดยส่วนใหญ่แล้วโครงการ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
นะครับแต่ผู้เช่าส่วนใหญ่ในโครงการเนี่ยเป็นการใช้ประโยชน์ช่วยเหลือและก็
ผู้ใหญ่ประธานชุมชนหมู่บ้านเสริมสลีนะ
ที่เป็นกับ เทียบให้
ท่านประธานสมนึกแจ้งสดิษฐ์นะ
เดือดร้อน
ท่านเป็นทนายความด้วยใหญ่ด้วย
เองเนี่ย
ต่อเลยครับ
ประมาณหนึ่ง เทียบกับทางสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็ดีหรือว่าเทียบกับทางบกมก็ดีเนี่ยของเราอาจจะถูกมากเพราะว่าของเราเนี่ยส่วนใหญ่ของเราเป็นการจัดหาประโยชน์ในเชิงสังคม มาพูดถึงในส่วนของกรณีของโครงการบ้านมั่นคง
ด้านหลังตัดยังไงครับเนี่ย
โครงการบ้านมั่นคงเนี่ยเราใช้
ตัดเป้
ตัดสั้นไปเลย
เรทราคาผ่อนปรนเรทราคาผ่อนปรนคือเราคิด
ค่ะ เอามนมน
เอามนมนเอามนมน
50% ลดไป 50% จากราคาเรทปกติเพื่ออยู่อาศัยนะครับ เราเทียบเคียงกับไอตัวราคาประเมินนะครับสมมติว่า อัตราปกติของท่านจะต้องจ่ายประมาณวันละ10 บาท สมมตินะครับต่อปี ท่านจะเหลือ5 บาท ปีนึงหลักร้อยถึงหลักพันนะครับในตัวของค่าเช่าที่ราชพัสดุนะครับซึ่งพอเรามาดู ที่ดินในเขตกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ที่ดินที่ค่อนข้างมีมูลค่าสูงซึ่งธนารักษ์เองเนี่ยต้องตอบในกระทั่งกรรมาธิการก็ดีหรือว่าหน่วยตรวจสอบก็ดีว่าทำไมเราเอาที่ที่มีมูลค่าสูงเนี่ย มาจัดหาประโยชน์แล้วได้รายได้ แค่นิดเดียวเราก็ต้องบอกว่าจริงๆเราส่วนหนึ่งคือเราทำเพื่อในเชิงสังคมนะครับ
ข้างล่างเราตัดทิ้งไหมเนี่ย
ผู้เข้าโครงการบ้าน
หรือว่าจะประมาณนั้น
ตัดทิ้งค่ะ
คุ้มสิทธิประโยชน์หนึ่งที่ท่านจะได้คือท่านได้สิทธิการเช่า30 ปีนะครับ
แล้วไปหาปู่ไปยังไงบ้างอ่ะ
ปกติแล้วธนารักษ์จะเช่าทุก3 ปีต่อ
ครูถามถึงอาจารย์อยู่ค่ะ
3 ปีต่อ 3 ปีไปเรื่อยๆแต่ท่านจะได้30
เหรอ
ปีหมด30 ปีท่านจะเป็นคนกลางเรื่องท่านจะได้คนกลางและที่ได้สิทธิในการที่ต่ออายุสัญญาเช่าสามารถสืบสิทธิการเช่าได้นึกออกไหมฮะสืบสิทธิการเช่าต่อไปได้อันนี้คือเป็นมาตรการของกรมและมาตรการของกรมอีก2อย่างก็คือกรณีที่ท่านอยู่อาศัยมาก่อนวันที่ตุลา27ท่านไม่ต้องเสียค่าแรกเข้า ปกติเราจะมีค่าแรกเข้าก็เหมือนกับเป็นแจกเบี้ยนะครับแต่ท่านไม่ต้องเสีย ท่านไม่ต้องเสียค่าตอบแทนการใช้ประโยชน์นะตั้งแต่วันที่เข้าใช้ประโยชน์เพราะว่าถือว่าปกติธนารักษ์เนี่ยถ้าสมมติว่าท่านเข้าใช้ประโยชน์มาตั้งแต่ว่า10
ตัดเลย
ปีและณวันนี้ท่านจะมาเช่าท่านต้องจ่ายตั้งแต่10 ปีที่แล้วคือเป็นค่าละเมิดแต่ว่ากรณีธนาคารมั่นคงถ้าท่านเข้าใช้ก่อนปี27ท่านไม่ต้องเสียครับเรายกเว้นเลย
ตัดเป็นรูปตัวยูนะครับ
อันนี้ก็คือสิทธิประโยชน์ของท่านแต่ถามว่าราคาอัตราค่าเช่าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปีอาจจะปรับ 9% ทุก3 ปีแต่เมื่อท่านลงเทียบกับราคาประเมินที่ดินนะครับอันนี้น้อยมากซึ่งจริงๆแล้วที่ราชพัสดุเนี่ยที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็โอนสิทธิการเช่าปีนึงเนี่ยเรารับเรื่องโอนเนี่ย100 ต่อ 100เรื่องนะครับท่านสามารถโอนสิทธิการเช่าไปให้บุคคลอื่นได้นะครับเพียงแต่ว่าผู้รับโอนก็มาด้วยค่าธรรมเนียมการโอนเหมือนกับคล้ายๆกับกรมที่ดินนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของผมก็ประมาณนี้นะครับ
ดี
ครับก็ขอบคุณตรงนั้น
ต่อไป
แต่ผมก็จะบอกนี้ครับหลักการท่านบนงานครับยาโปบนคลองถูกนะแต่เป็นประเด็นอย่างนี้ครับที่ผมพยายามที่ประเด็นในเรื่องของคำว่า5 ไร่แต่ต้องแบ่งแค่ไม่กี่คนท่านบอกว่าอาจจะจ่ายปีนึงแค่หลักร้อยไม่เกินหลักพันท่านทราบไหมครับในปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเข้าสัญญาปีที่5เขาต้องจ่ายอยู่หลังประมาณละพันหนึ่งหลังเนี่ยจ่าย1,700อัตราการจ่ายที่ให้ท่านตอนนี้เดือนละ 4,000ซึ่งคนที่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเนี่ยคือผมไม่ซีเรียสหรอกครับว่าท่านจะต้องโดนนี้หรือโดนบีบลงมายังไงแต่ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับเราไม่สามารถตัดออกได้หรือเอาเฉพาะบ้านที่สร้างเสร็จแล้วนโยบายเรียบร้อยแล้วให้เขาแบกรับจ่ายที่นี้ก่อนเพราะสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันครับท่านก็เห็นว่าหนี้ครัวเรือน
ซองเดี๋ยว ตัดซองอเมริกันรันบิน อเมริกันรันบิน จำได้ไหม จริงเลยนั่นแหละไป ตามว่า
ขนาดไหนและอย่างที่สองนะครับสิ่งที่คนที่เขาสนองนโยบายรัฐบาลในต่างประเทศนะครับเขาจะต้องเจอคือฉันจะต้องจ่ายค่าเช่าที่คนไม่เข้าร่วมโครงการอย่างนั้นอีก
จำได้ไหม เอาซอยข้างบนเลยครับซอยข้างบนเลย
อันนี้ต้องให้ความใจกันด้วยนะครับผมจะมองว่าในส่วนเนี่ยสามารถจัดสรรออกมาได้เพราะว่าตามแบบที่เรายื่นขอเข้าที่นะครับ
ฉีดน้ำหน่อยดิ เดี๋ยวจะแห้งๆเลย ช่างกับผมยาวกว่าเสื้อกระเซิงเลยช่าง
เราไม่มีการยื่นแผนเลยว่าล็อกไหนแปลงไหนอะไรอย่างไร
ซอยซอยซอยดูหน่อย
ผมว่าท่านน่าจะ ลดจากเราหน่อยเพราะว่าแต่ละกลุ่มออกมา ในปีนึงที่จะต้องถึงเวลาต้องจ่ายค่าที่ท่านผมเนี่ยนะครับ อย่างเอาผมยกตัวอย่างของท่านปูเนี่ยต้องยกที่เป็นท่านประธานของสภา
ดี
ที่กุ้งนะครับท่านจ่ายจนวาระสุดท้ายของท่าน ชาวบ้านที่สิบกว่าหลัง ท่านจ่ายและท่านเสียชีวิตโดยที่ชาวบ้านที่เข้าไปเนี่ยจะไม่รื้อเนี่ยและตอนนี้พอหมดท่านไปแล้วเนี่ยกลายเป็นกลุ่มก็หาเงินในกลุ่มค่าจ่ายไม่ได้ มันก็กลายเป็นว่าขั้นตอนเหล่านี้มันจะติดที่สุดนะว่าให้ดำเนินการไปผมเจอครั้งที่แล้วผมโทรไปเช็คที่สาราบอกว่าปีนี้จ่ายไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวปีหน้าเราไปดำเนินการกันจะได้จ่ายตามปีว่าไปเพราะว่า อันนี้มันน่าจะมีมาตรการในการชะลอใช่ไหมครับ
ยังไงเดี๋ยวตรงนี้ขอรับไปเสนอขอรับเป็นนโยบายนะครับแต่ว่าในความจริงแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นโครงการบ้านมั่นคงเนี่ยเราจะเป็นแต่แปลงเดียวเนาะท่านจะทำสัญญาเช่ากับทางสหกรณ์มาเช่ากับทางกรมธนารักษ์นะครับแต่เราจะบอกอย่างนี้ว่าประเด็นที่ว่าทำไมเราถึงจะต้องจ่ายทั้งแปลงนะครับโดยปกติแล้วที่ราชพัสดุเนี่ยคือเวลาเราคิดเนี่ยมันต้องทอนเฉลี่ยมาในแต่ละแปลงก็มันจะมีพื้นที่ส่วนกลางแต่มันก็จะมีแบบบางชุมชน
ดีครับฟังบ้านมั่นคงไปด้วยครับพี่น้อง
ที่ โอเคอะทางกทมเขาเข้าไปช่วยในการสนับสนุน
กำลังให้ราชการเขาแก้ปัญหาอยู่
อะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นเราก็จะตัดเป็นว่า
เรื่องที่อยู่อาศัย ของประชาชนนะ
เป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์ไปก็ไม่ต้องกทมก็ได้
เดินหวีแนวตั้งอันเดียว
แล้ว
จำได้ไหมเอาด้านถี่ครับพี่น้อง
พื้นที่ออกไปนะครับแต่ในส่วนที่บ้านชุมชน
ให้หวีด้านถี่เดินนี่ครับ1 2 3 พลิกหวีกลับจำได้ไหม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอรับนำเสนอ
ส่วนที่หนึ่งใช่ไหมไถ
ขอรับนโยบายของทางท่านที่ดีอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตรง
ตักบิดไถ จำได้ไหม
ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะ
นวดไหมเนี่ยนวดยัง
ยังครับยัง
ไปไล่ไปรอบหัวเลยอย่าให้ตกหวีนะ
ยังไงตรงนี้จะเสนอ
ถ้าตกหวีก็โกนหัว ส่งเข้าวัด
ครับผมขอบคุณมากครับตอนนี้เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับจากชุมชนตอนนี้ผมอยากจะชวนพี่น้องที่
โอ้ เป็นไงครับ
นั่งฟังตรงนี้ครับมีอีกหลายชุมชนเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับแล้ววันนี้ได้มีโอกาสด้วยอยากจะเปิดเวทีนี้ครับให้ ท่านที่มีคำถามนะครับได้ลองถามหน่วยงานที่มาในวันนี้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นทางบชธนาคารหรือแม้กระทั่งโยธานะครับว่ามีปัญหาอะไรที่ท่านอยากจะถามแล้วก็อยากจะร้องเรียนว่าความทุกข์ที่เจออยู่อยากจะช่วยแก้ไขเนี่ยอยากจะให้เปิดให้ทางพี่น้องประชาชนได้ถามได้นะครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานเดินมาให้นะครับสามารถถามได้เลยครับ มีไหมครับใครมีใครต้องการถามคุณได้เลยครับ เชิญครับ
สับปลาให้บางครับพี่น้อง
ค่ะ อยู่หมู่บ้านออสรีนะคะแขวง4/1อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับของโยธาเนี่ยค่ะคือได้ยื่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ เราก็บอกว่าลำบากมากเพราะว่าติดกับไฟแดงปากซอย56แล้วก็ปั๊มน้ำมัน แล้วก็ ฝั่งเดินทางก็คือจะเป็นโรงเรียน
แบบนี้ว่าแต่งไหมคะ
ด้านล่าง ดูเลยครับตัดสินใจเลย
การเข้าออกของเราต้องใช้ต่อการคือประมาณเกือบ10 นาที ในช่วงเวลาเร่งด่วน
ทำยังไงให้มันหวาน
ทีนี้เราก็เลยปรึกษาว่าจะยื่นเรื่อง
อาจารย์
ใส่น้ำตาลดีครับถ้าอยากให้หวาน
แต่ความเรือตำแหน่งไหนแจ้งว่าต้อง
ถ้าตัดจอนน้อยๆหน่อยให้มีจอนหน่อยผู้หญิงอ่ะ
อันนี้ เราก็ทำวิธีโดยการแก้ข้อ
ดี
ให้ความรู้สรุป
ตรงนี้เอาออกนิดนึงนะ
เขาสรุปเรื่องมา ภายในแค่ไม่กี่นาทีว่า ไม่สามารถแก้ไขได้จบ แค่นั้นเลยค่ะ
ดี
เนี่ยอยากให้เข้า
พอแล้วพอแล้ว
คือในหมู่บ้านที่สอง
เดี๋ยวจะเป็นผู้ชายไป
แล้วที่ตอนนี้
ตัดยังไงก็ได้ให้เป็นผู้หญิงอ่ะ
จะใช้เวลานานขึ้นในการเข้าออกหมู่บ้านมากขึ้นทุกวัน
นั่นแหละ
แล้วอันนี้คือคนที่ออกจากปั๊มปตทปากซอย56เนี่ยค่ะเขามักจะใช้วิธีการที่มากักรถหน้าหมู่บ้านเรา มันทำให้ที่ติดหนักเข้าไปอีกนะคะ คือตรงนี้มันเป็นความเดือดร้อนจริงๆอยากให้เรา
ดี
ไม่ได้ไปที่สำนักงานเขตมาหลายรอบแล้วก็พยายามนั่นคืออยากให้ทางเครือข่ายช่วยให้คำปรึกษาตรงนี้หน่อยค่ะ
ดี
เชิญคุณจรูญครับขอบคุณครับ เรื่องตีเส้นทแยงเหลืองนะครับขอชี้แจงว่าถนนสายใหม่เป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานโยธาเพราะฉะนั้นการที่จะตีเส้นเนี่ยทางเขตในฐานะ สำนักงานทรัพย์สินก็ต้องส่งเรื่องที่สำนักงานจราจรขนส่งเพื่อให้เขาตีเพราะการตีเส้นจราจรบนถนนเนี่ย
เอาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทรงทวิกกี้
จราจรนะครับเพราะฉะนั้นเขตจะต้องรู้ต่อ
มีจอนลากไซนะ เรียกเป็นทรงเสยสั้นก็ได้นะครับมีสองชื่อนะ
ถามว่าปฏิเสธไหมผมไม่ได้ปฏิเสธผมช่วยเต็มที่แต่ถ้าเราทำไปแล้วผิดจราจรเนี่ย มันจะทำไม่ได้นะครับ เคสเนี่ยหลายครั้งเจ้าหน้าที่ผมก็นั่งอยู่เนี่ยครับที่ว่าดูแลเรื่องที่ว่านะครับแต่ว่าตอบเหมือนกันหมดนะครับว่าเราต้องส่งเรื่องต่อให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดย